วันที่สามของการเดินทาง วันนี้คลื่นลมแรง คลื่นแรงมากวันนี้ นอนอยู่ แบบเวียนหัวมากเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นทางเดินมาท้ายเรือที่เราจะมาทานอาหารนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องอาหารที่ชื่อว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ก็คือสามารถมองเห็นวิวได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาด้านท้ายเรือนะคะ บรรยากาศโซนนี้จะเป็นชั้นห้าท้ายเรือนะคะ ทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ วันนี้เรากินที่ท้ายเรือ อันนี้จะเป็น breakfast ของเรา
You want? Okay. Uh, this is breakfast burrito, and this is the vegetarian, which means it's got delicious vegetables, mushroom, and a beautiful cheese.
What is Okay. Okay. And this one is
Chili something.
Okay, this is our breakfast.
Yeah. Yummy. And a delicious coffee. I love the coffee here every single day. That's how my morning starts.
โอ้ ลมแรงมาก โอ้ เอ้า อันนี้จะเป็นเรือชูชีพนะคะ นี่ โซนเรือชูชีพ เรือชูชีพจะอยู่ที่ชั้นห้านะคะ ว้าว สีเหลือง คลื่นแรงมากเลยวันนี้
I can talk about this floor when, when you want. I can tell you more. The water is starting to turn blue. I can see sharks and fish.
<laughs>
Yeah.
คลื่นลมแรงมากเลยวันนี้ เย่ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว จุดพักเบรกที่หนึ่งนะคะ จุดพักเบรกที่หนึ่งคือ Port Canaveral จุดพักเบรกที่สองคือ Coco Cay วันนี้เป็นอาหารกลางวันของวันที่สามนะคะ อาหารเราก็ตักได้ไม่อั้นนะคะ เราอยากทานอะไร นี่นะคะ
You want me to talk? Okay, Winnie, um,
วันนี้
I'm keeping it light today because this water is very choppy, but I found a lot of stuff light and delicious. So I picked Thousand Island dressing with my salad, and then I have grilled pepper, grilled green red pepper, that's my favorite, grilled zucchini, um, tomato with uh, corn, and grilled tomatoes. This is amazing. As you can see, I'm treating my wife like a queen on this trip. <laughs> Princess.
บรรยากาศห้าดาวมากเลยค่ะ โอเค นั่งนั่งไปเริ่มหนาวนะคะ ตอนนี้ สิบเก้าองศา ก็เลยอากาศเย็นนิดนึง แต่ก็ยังไม่ถึงกับหนาวมากนะแต่ลมแรงมากเลย วันนี้กัปตันประกาศว่าเราไม่สามารถจอดที่จุดจอดที่หนึ่งได้นะคะ port port อะไรสักอย่างเนี่ย เพราะว่าลมแรง Oh, thank you so much.
เราจะเลยไปที่ บาฮามาสเลยนะคะ เราจะไม่แวะที่ฟลอริดาแล้ววันนี้นะคะ เพราะปกติวันนี้จะ เราจะแวะที่ฟลอริดาหนึ่งวันนะ แต่ว่าคลื่นลมแรงวันนี้ก็เลยเรือมัน เข้าท่าไม่ได้ เราก็จะเลยไปเลยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่กิน เห็ด สดๆ กินเป็นแบบสลัดอ่ะ เพิ่งรู้ว่ามันกินดิบได้นะเนี่ย เห็ดเขาเรียกเห็ดอะไรเนี่ย อ่ะ เห็ดอะไรอ่ะ ตอนนี้เรา ใกล้ฝั่ง น้ำทะเลเริ่มเปลี่ยนเป็น สีฟ้าอ่อนๆนะคะ ตอนแรกอะ จะเป็นสีฟ้าเข้มมาก ตอนนี้เรามูฟเข้ามา อยู่ด้านในนะคะ ไม่ไหวข้างนอกลมแรง อากาศเริ่มหนาวค่ะ ลมแรง มากๆ กระจก มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันก่อน
These raspberry. And what is this thing? Cherry custard or the second one? Yeah. In the cup? Yes. That's it. Raspberry.
Mango Dream Cake นะคะ อร่อยมาก น่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ อร่อยมากเลย นี่สีเหลืองนะ
We're gonna go for the white sauce.
For the white sauce.
Yeah.
Anything else for your vegetable?
I'm gonna pick. So these, these four. Actually, does she eat olive? Okay.
No, she don't eat olive.
The, the two broccolis and the mushroom.
Yes.
Yeah.
Two portions here or one portion?
No, it's just one for our daughter. Yeah.
Yeah, no worries.
I got burgers here.
Great, thank you.
Thank you.
Here is the dish. Bye bye. Welcome back.
Take a picture of him.
Lunch นะคะ for my daughter นะคะ เสิร์ฟถึงห้องค่ะ ตามด้วย dessert นะคะ สามชิ้นนะคะ กินไปเลยจุกๆนะคะลูก
I got a little extra dessert, so we'll be sharing.
พาสต้า จุกๆไปเลยนะคะ เมาเรือนะคะ
จะตายแล้ว
อยู่ไกลๆนั่นแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้แวะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคลื่นลมแรงมากเลย คลื่นแรงมาก เรือโยกมากๆเลยนะคะ วันนี้นู่นเห็นฝั่ง เดี๋ยวกัปตันเขาจะประกาศนะคะ ว่าเราจะได้แวะเข้าฝั่งที่ฟลอริดาหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้กัปตันมา announce แล้วนะคะ มาประกาศแล้วว่าเราจะไม่ได้เข้าฝั่งนะคะ ไม่ได้เข้าฝั่งไปที่ฟลอริดานะคะ ตอนนี้เรือแล่นผ่านมาแล้วเห็นไหมเพราะว่าลมแรงมากๆเลยนะคะ เรือนี่โคลงเคงมากเลยวันนี้นะคะ กัปตันก็เลยบอกว่าเราจะไม่เข้าฝั่งที่ฟลอริดานะคะ โน่นเห็นปะ อยู่ตรงนู้นนะ ฟลอริดา บ๊ายบายวันนี้นะคะ เรือไม่ได้เข้าที่เทียบท่าที่ฟลอริดานะคะ เราก็เลยมาลง hot tub กันนะคะ บรรยากาศด้านหน้า เดี๋ยวให้ดูโซนนี้จะเป็นโซนด้านหัวเรือนะคะ ด้านหัวเรือเห็นไหม
Very hot. I cannot stay more than five minutes.
โอเคที่สามนะคะ เรามาดูซิว่ามีอะไรทานบ้าง มานี่
They made rice and shrimp.
appetizer นะคะ โอ้อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะ
What is that? Oh no, that's fine. Too late for that. They're not avocado, it's green mango.
เดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้นะคะ จะเป็นเอ่อ shrimp นะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง No, you can go and try.
It's green mango.
อืม รสชาติเหมือน ยำบ้านเรานะคะ เปรี้ยวๆ เค็มๆ เหมือนยำเลย แต่เขา ไม่ได้ใส่พริกเท่านั้นเอง
So much better, right?
อันนี้ก็เป็นเห็ดย่าง ก็ เห็ดย่างปกติเลย ไม่ได้มีอะไรพิเศษ นี่ก็ พริกหวานย่างนะคะ อืม อันนี้วันนี้โอเค รสชาติเป็นยำ ตอนนั้น เป็นยัง ไงลูก
Is the patch still there or did it come out? No?
เรือมันโยกตลอดโคลงเคลงตลอดเวลานะคะ ต้นน้ำ <laughs> น่าจะเมา เมาคลื่นแล้ว น่ากิน นี่นะคะแซลมอน อาหารของเรา แล้วก็ เราจะกินกับข้าวด้วย นี่ข้าวอะไร ชิม
ทุกคนคะวันนี้อาหารเย็นดินเนอร์เราสั่งเป็นไก่ เป็น half roast chicken นะคะ ก็ตอนแรกก็แบบ นึกว่ามันจะไม่เยอะมากแต่คือ
This guy probably, yeah.
You can grab a plate.
Oh yes, good idea. Thank you. Yeah, I will take two. Thank you very much.
That's my favorite, but I'm not gonna have it.
All right.